สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เพราะว่าแบบไม่ยังไม่ได้ว่างครับ <coughs> วันนี้ขอโทษด้วยครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแบบรีวิวคอมคอมของผมนะครับ ก็ตอนจริงก็ซื้อมานานแล้วครับ <coughs> ก็ ผมก็จะให้ผมจะมารีวิวคอมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ผมคอมผมก็ i core เจ็ด แรม สิบ สิบหก นะครับน่าจะสิบหก นะครับ มีพัดลมสามอันนะครับ อันนี้ เอ่ออันอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ นี่มีอันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับ แบบไม่ได้ไม่อ่าท่านท่านผู้ชมลองฟังเสียงดูนะครับ นิ่มมากนะครับ แทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นเมาส์ของผมนะครับ ก็ อันนี้แผ่นรองนะครับ เป็นอะโวคาโดนะครับ อันนี้เป็นเมาส์ของผมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคอมของผมนะครับ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมมี จี ที เอ ห้า นะครับ นี่ครับ จี ที เอ ห้า <coughs> นี่ครับ จี ที เอ ห้า ของผมนะครับ อ๋อนะครับนะครับนี่ก็ยังเครื่องนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่า ยังอัดไม่เป็นครับ ก็อันนี้ผมก็จะแบบมาเข้า Roblox ให้ดูนะครับ เออเดี๋ยวผมจะเลือกสัก map หนึ่งนะครับ ว่าเอา map ไหนดี เอา map นี้แล้วกันครับ เอา map อ่าเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับ ก็หน้า <coughs> หน้าจอก็จะใหญ่ก็อยู่นะครับ อ๋อมีลำโพงก็ประมาณนี้นะครับ ผมเองนะครับ ก็มารีวิวประมาณนี้ครับเออขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวผมมาลงคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย